สวัสดีครับ สวัสดีFC ชาวบ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรี Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก่อนที่จะนำ Yamaha PSR 550 นะครับ ตัวดีเสียงดีนะครับ ส่งถึงงานจันทบุรีนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับ อาจารย์วิโรจน์นะครับผม ที่ให้การอุปการะนะครับผมรับเจ้า 550 ไปไว้ใช้นะครับ ทีนี้มาแนะนำวิธีการเอาเสียง ลงไปที่ปุ่ม Register Memory Bank 4 ปุ่มนี้นะครับด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ ทั้งเสียงทั้งจังหวะนะครับ อันดับแรกนะครับนี่ครับเห็นไหมครับไฟ Register มันจะขึ้นสีเขียวอยู่นะฮะ ให้กดปุ่ม Freeze ก่อนนะฮะดับไฟปุ่ม Freeze ตัวนี้นะฮะ พอดับไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บก็ ไปเลือกจังหวะมานะครับ เลือกจังหวะมานะครับ กดที่ Style นะฮะกดที่ Style แล้วไปเลือกจังหวะมานะครับ ผมจะเลือก 113 นะครับ ก็คือจังหวะโบเลโลนะครับโบเลโล ทีนี้พอเราได้จังหวะมาแล้วนะครับ ก็ไปเลือก กด ปุ่ม Memory นะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขเลยนะครับ กดลงลึกๆนะฮะนิดนึงนะฮะ แล้วสังเกตหน้าจอนะครับ มันจะขึ้นคำว่า Memory Write นะฮะ ปั๊บอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลข1เห็นไหมครับ Memory Write เรียบร้อยก็ปล่อยเลยครับ ปล่อยปั๊บนะครับ ทีนี้จังหวะนี้มันจะเข้ามาอยู่ในหมายเลข1เรียบร้อยแล้วครับ วิธีต่อไปก็จะเอาจังหวะไหนก็เอามาไว้หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4ตามที่ท่านต้องการนะครับ จากนั้นก็ไปเลือกเสียงนะครับ เลือก voice นะฮะเนี่ยครับ voice 1 voice 2นะครับ เลือกได้เลยนะครับ ถ้าจะเลือก voice 2ก็ให้กดที่ปุ่ม voice 2ก็ให้ไฟมันขึ้นนะครับ แล้วก็ไปกดที่ voice นะครับ มันก็จะขึ้นเสียงนะครับ แล้วก็ลองกดฟังดู นะฮะ กดปุ่ม voice 1ก่อน นี่ครับ ต้องปิด voice 1ก่อน ทีนี้ถ้าเราได้เลือกแล้วนะครับ หรือเราจะเอาแค่ voice 1อย่างเดียวนะครับ เราก็กดฟังเลยครับที่ voice 1นี่มันเป็นแกนเปียโนอยู่นะครับ สมมุติว่าผมจะเอาเสียงออร์แกน ก็มาดูตรงนี้นะฮะ22ถึง45 กด 22 นะครับออร์แกนนะครับ ฟังดูครับ ทีนี้ถ้าเราจะปรับเสียงด้วยนะครับ เราจะปรับเสียงนะครับ เราก็มากดที่ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ เลื่อนหานะครับ digital effect พวกนี้ครับเห็นไหมฮะ digital effect ก็ได้นะครับ มันก็จะมี multipad ให้เลือก digital effect ให้เลือกนะครับ แล้วก็ MIDI ให้เลือกนะครับผม กดที่ voice ครับ เดี๋ยวนะฮะ ไปที่ Digital Effect นะครับ แล้วกดที่ปุ่ม Next นะครับ มันก็จะมีให้ใส่ Reverb นะครับผม กดบวกนะครับ Chorus กดไป DPS เห็นไหมครับ มันจะให้เลือกใช้เลือกแต่งนะฮะ นี่ครับ Reverb มีเสียงตัวไหนเราก็หมุนวงล้อเอานะครับ เลือกเอานะครับ room 1 room 2นะครับ hall 1 hall 2อย่างเงี้ยครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราได้เสียงที่ต้องการนะครับ สามารถแต่งได้หมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Transpose Function ต่างๆนะฮะ ใช้ได้หมดเลยนะฮะ ปรับแต่งได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Mixer นะครับ นี่ครับ Mixer ตัวนี้นะฮะ มันก็จะให้เพิ่ม Volume นะครับผม นี่ครับ Volume นะครับ R1 เห็นไหมครับ จะเอาดังแค่ไหนครับ ผมเอาไว้ที่101ละกันนะครับ101นะครับ เมื่อได้เสียงแล้วก็เลื่อนไปครับ Octave มีปรับแต่ง Octave นะครับ แล้วก็ pan ก็คือซ้ายขวานะครับผม แล้วก็ Reverb เนี่ยครับ Reverb ก็แต่งได้นะครับให้มันกล้องมากกล้องน้อย อย่างนี้นะครับนะฮะ อันนี้ dip นะฮะก็คือเสียงสั่นเสียงเครือนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ก็ไปเรื่อยๆครับนะฮะมันจะให้เลือกได้หมดนะครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยตามกระบวนขั้นตอนที่ต้องการแล้วก็กด exit ออกนะครับ เสร็จแล้วก็มากด Memory ค้างไว้ตามด้วยหมายเลขที่เราจะมีเหมือนเดิมครับ นี่ครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขครับนะครับ มันก็ขึ้น Memory Write นะฮะก็คือเรียบร้อยปั๊บ เสียงออร์แกนกับเสียง จังหวะโบเลโรก็จะมาอยู่หมายเลข1นะครับ ก็ทำวิธีการแบบนี้นะฮะ แล้วแต่เราจะชอบเลยนะฮะ จะปรับแต่งเสียง แล้วก็กดแช่ไว้ก็เข้ามาครับ ถึงเวลานั้นก็มาลองดูครับ ทดสอบดูนะครับ อันนี้เป็น เสียงกีตาร์นะครับผม เสียงกีตาร์ นะครับ เสียงกีตาร์เป็นจังหวะลำเพลินนะครับ ผมเมมไว้หมดแล้วครับ ถ้าเลข3จะเป็น3ชาติครับ กลับมาเลข1ที่เราเมมไว้เมื่อกี้นี่ครับ นะครับ เป็นจังหวะโบเลโรนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟ freeze ล็อกจังหวะไว้ไม่ให้มันหนีนะฮะ แล้วก็ตามด้วยไฟ accom ครับ เพื่อจะได้เรียกเสียงประสาน นะครับ งานได้ง่ายครับผมอย่างนี้นะฮะ นะครับ เห็นไหมครับว่าเสียงมันจะเปลี่ยนแต่จังหวะจะเป็นจังหวะเดิม แล้วก็เสียงออร์แกน นี่นะครับผม คือวิธีการเมมเสียงมาใส่ Digital Memory Bank ของ Yamaha PSR 550 นะครับผม เล่นง่ายๆสบายๆครับผม ครับขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ครับ